โอเคนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ ช่อง Time for Watch นะครับกับเกม Roblox ในโหมด Squid Game นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเอาตัวรอดในเกมนี้นะครับทุกคนไปเราไปลุยกันเลย มาไผ่ไปเราไปลุยกันดีกว่า
เอ้ย ลุยเลยเหรอ ลุยอ้าวเค้ก
คนแม่งอย่างเยอะเลยอ่ะ
เอ้า ต้องแบบว่า ต้องแบบโอ้ดูนั่นสิ นี่เราเขาพาเรามาไหน <laughs> พาเรามาที่ไหน
ไอ้ไผ่เรามาแกล้งคนกันไหมแบบจับคนทุ่มเนี่ยมันสามารถจบไอ้มีกดไอ้เลขหนึ่งเว้ย
เฮีย มีด้วยเหรอกดตัวไหน เหรอ
ไปใกล้กับคนอื่นนะแล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อจับทุ่ม นี่โอ้ยโอ้โหเออชิบหาย เฮ้ยกู
ไม่เห็นได้เลย
อยู่ห่างๆชาวบ้านเอาไว้
กี่ไร อ่า ปึ๊บ
แตกหนึ่ง
เนี่ยมัน คือมันไม่สุ่มอ่ะแล้วมันแบบไม่ระทึกอ่ะเนี่ยเห็นปะ เพลงจบปุ๊บมันก็ขึ้นเลยอ่ะมันไม่สุ่มอ่ะจริงๆถ้ามันสุ่มมันจะแบบระทึกกว่านี้เว้ย
เหรอ อึบ
เนี่ยก็คือมึงรู้เว้ยมึงรู้ว่าเนี่ยถ้าเพลงมันจบมันก็จะหัน แค่นั้น
ประเด็นคือ มันสามารถแกล้งคนอื่นได้เว้ยถ้าเกิดเขาแบบมีคนมาแกล้งเราอะเออเราก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนั่นแหละ
ในหนัง ไม่แน่ใจว่าในหนัง
แตก สอง
มันสุ่มหรือเปล่า
เองลองมาจับใครทุ่มสักคนดิในตอนที่แบบมันหันมา นั่นแหละ
อ๋องั้นแขนงั้นแขนกูก็ขยับดิ
ไม่น่าจะเป็นไรมั้งแค่แขนขยับอะ
เฮ้ยดูดิขนาดกระโดดอยู่ยังไม่เป็นไร กระโดดแบบกระโดดต่อหน้าหุ่นอ่ะ เฮ้ยเค้กไลสกอตว่ะดูดิ
เฮียจะถึงเส้นชัยแล้วไผ่ อีกแค่นิดเดียว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะเค้ก
เข้ามาแล้วโอ้ยเฮียเฮียเป็นคนผลักกูเกือบตายเฮียเกือบตาย เออ ไหนไหนไผ่อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค รอดกันหมดเนาะในตานี้
รอ เดินออกไปไม่เป็นไรอ่ะ
ว้าว ดูไอ้ห้าคนข้างนอกดิโคตรโหดเลยอะยื้อเกมอะ
มันโดนยิงตายอ่ะ คือมันออกไปโดนยิงเงี้ยนะ
<laughs> มันกะจะอยู่ให้เวลาเกือบหมดไง
ไม่น่าใช่ว่ะกูว่าเดินออกไปตรงเส้นได้เนี่ย
เหรอ
เนี่ยเดินออกมาใช่เราไม่เป็นไรเลยเลยเดินออกไปตรงเส้นเราก็เดินอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลย
แน่ใจนะ จริงเหรอ แตกหนึ่งสวยไม่สวย <laughs>
กูไม่เป็นไรเลยอ่ะ Team of player has been put in ต่อไปจะค้าเองโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ด่านนี้คือขูดขนมปังใช่ไหมถ้าตามในหนังโอเค
แกมตาอันนี้ ใช่ไม่ใช่ขนมปังมันคือแผ่น
ไอ้แผ่นตาลใช่
อะไรนะ ใช่แผ่นตาล ดูซิว่า จะได้รูปอะไร
อะไรวะเนี่ย
Hello,
แป๊บหนึ่งกูได้อะไรวะเนี่ย
โอ้ได้วงกลมว่ะ
เฮ้ยไม่นะ เฮ้ย
อ๋อได้แล้วเว้ย What the เฮ้ยวู้ เค้กอยู่ไหนอะ
กูตายแล้ว กลับเข้าสู่ด่านขูดนมตาลที่เมื่อกี้เราค้างไว้
ป้าฮ่า
โอ้โหกูได้รูปดาวอ่ะแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย อีกแค่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหแม่งจะแกล้งกูกันทำไมเนี่ย โอ้รอดแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมีคนพยายามแกล้งกูด้วยอ่ะเย็ดเป็ดเอ้ย โอเค
ดีฉันได้แล้วแต่ possible possible ฮะ
รูปดาวสินะกูไปแล้วยืนอยู่หน้ารูปดาว
มาแล้ว เอาไปก็ได้กระจก
เรียบร้อยแตกสอง
ทำไปเหยียบกระจก เอาละไปกันก่อนเลยเพื่อนๆเอ๋ย ก็มีคนตกเยอะแหละ
โอเคต่อจากไอ้ด่านขุนน้ำตาลก็เป็นอะไรนะไผ่ไอ้ด่านสู้กันใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีคนมาแกล้งกูแน่เลย
ไม่แตก
ไฟดับวะอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู
ฉันจะรอดไป
เนี่ยมันมีคนพยายามจะฆ่ากูเนี่ยไอ้พวกเวร
โอ้เฮ้ยมีเหลือรอดแค่3 คนเองวะแม่งเป็น
อย่านะ
หนึ่งในนั้นคือกูไงล่ะ หนึ่งในนั้นคือใช้คนนี้ยังไง <laughs> อ้าว
อย่า
อะไรอ่ะตีอีกแล้วอ่ะตีอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยมีพวกมันมีไอ้คนที่พยายามจะฆ่ากูอยู่อะไอ้เอ้ยแม่ง
Come back อ่ะ you know the deal
โหโคตรน่ากลัวเลย
มาฆ่าอีกแล้วอ่ะโอ้ เอ้ามีแค่2 คนเหรอทำไมมีแค่2 คนนะ นี่ก็ยืนง่อยๆอยู่เงี้ย
อีกแค่40 วิอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมาแกล้งกูนะ อย่า อย่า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  เอื้อแม่งเอ้ย
อยู่เงี้ย <laughs> อยู่เงี้ย จะทำอะไรครับจะทำอะไรครับจะทำอะไรครับ จะทำอะไรครับ
ตอนนี้กูกำลังวิ่งหนี
จะตีผมเหรอ
คนที่กำลังมาลุมไล่ฟาดกูอยู่
จะตีผมเหรอ 40 วิเนี่ยจะตีผมเหรอ
เฮ้ยทำไมเหลือกันแค่นี้ เหลือหกนะเหลือหกคนหกคนเหรอวะสองสี่หก
นี่สิบเทพครับ
หกคนวะ
สิบเทพอะไรครับ
อย่าค่ะกูอีกแค่4 วิเท่านั้น สองหนึ่งศูนย์มาแล้วเว้ย
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับ
อย่า โอ้โหจากที่มากัน30ตอนนี้เท่าไหร่เหลือ6 ถึง 7 คนเย็บไปเลย สองสี่หกหกแฮะเอ้ยเจ็ด
ปึ๊บ ไงครับว่าไงครับ
เอือ ด่านชักเขย่อเหรอ เล่นไงวะเนี่ยไผ่มันมาเล่นยังไงอะ
ต้องกดคลิกย้ำๆรัวๆ ซุ่มได้ครับตามผมทันหน่อยครับวู้ฮู้ <laughs> เป็นไงเอ้ยเป็นพยายามจะฆ่ากูเว้ยแต่มัน step จุกมันไม่เท่ากูอะ step จุกมันไม่เท่ากูอะเวลาหมดกอดวะเอ้
กิ๊ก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 
เป็นไงล่ะ step จุกมันไม่เท่ากูอะ
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ทีมกูนำว่ะ
เฮ้ยนี่มันอะไรนะวิ่งหนีอะ
ทีมกูนำว่ะนะต้องนะไอ้เหี้ยตอนนี้นำมาประมาณ300กว่าแล้ว
Just do it!
เนี่ยกูนะใช้เมาส์แม่งระดับเทพเจ้าเลยเมาส์มันเมาส์ราคา400กว่าอ่ะ <laughs>
โอ้สวัสดีเพื่อนเขาทราบไหม
ฮ่ากูนะเฮ้ยกูนะ เฮ้ย เหลือ4คน ว้าว
นี่ต้องทำอะไรอ่ะต้องวิ่งเหรอ ต้องวิ่งเหรอ
ไพ่นี่กูด่านกระจกแล้วอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะคือมัน ไม่
คู่อ่ะ
โอ้โห
โอ้ได้เว้ย
กูแม่งเอ้ย <laughs> เฮ้ยยากแท้เหลา คือตอนแรกแม่งไม่รู้เว้ยแม่งต้องกระโดดเหยียบกระจกอะไอ้เหี้ยแม่งเฟลว่ะ <laughs> แม่งเอ้ย
เอาได้เฉย Good job you have more ศูนย์ว่ะ โอ้มีมากกว่าศูนย์สุดยอดเลยรอดอีกแล้ว รอดอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเนี่ยด่านเนี้ยเอาอีกแล้วเหรอเอากูวิ่งจูมาสเตอร์
ไอ้ไผ่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนขอดูแชมเปี้ยนหน่อย
นี่วันนี้กูชนะแล้วกูไม่ตายเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างเพื่อนได้เงินมากี่ล้านวะ
วันนี้เงินมาแค่240 เอสเหรียญเองอ่ะ
เฮ้ยทำไมน้อยจังวะ เฮ้ย Squid Game เวลาไอชนะมันต้องได้เงินเป็นล้านๆดิวะเอ้ยให้น้อยเกินโกงไอ้โกงเกมนี่หว่า
นี่มันชนะสองคนเนี่ย ฆ่าเองอะไรเงี้ย แต่กูไม่ยอมฆ่ากูจุก master เงี้ย
ฮะ อ๋อ คือชนะ2 คนใช่ไหม
กูจุก master แล้วคนที่จุก master มันก็มี step จุกไม่เท่ากูเว้ย เนี่ยกูเนี่ยไอ้เค้กกูแบบกูปีนขึ้นไปบนสุดของเตียงเลยกูก็โดดไปโดดมาไว้ระหว่างเตียงอ่ะ
อ๋อ
ไอ้คนจุก master แม่งกระโดดกูไม่ทันเว้ยเนี่ยกูโดดไปอย่างเงี้ย โดดไปเรื่อยอ่ะแล้วคนจุก master แม่งกระโดดตกเว้ย
ไอ้ไผ่
<laughs> ไม่ใช่คนไอ้คนที่มันไล่จะฆ่ากู
ที่ไหนอะ ที่ไหนอะ
อยู่ท้ายห้องน่ะ
อ๋อท้ายห้องใช่ไหมเดี๋ยวกูวิ่งไปหา
ทำไม
ไหนดูแชมเปี้ยนหน่อยเงิน200กว่าใช่ไหม
240
เฮ้ยเล่นโหดเกินมึงเล่นโหดเกินไอ้เหี้ยกูเล่นมา2รอบแล้วเนี่ยแม่งแพ้ตั้งแต่ด่าน1กับ2เนี่ย
แคสเนี่ย
นี่สองคนนี้ทำอะไรกันวะเนี่ยโหแม่งโอ้ท่าเต้นโคตรเท่เลยเพื่อน
โชคดีมากกว่าเว้ย โอ้ย
สวัสดีนายนายนับถือพระเจ้าเปล่ามีไม้กางเขนนี่นับถือพระเจ้าเปล่า001
เพราะว่านักเตะตัดตายอะไรมาอังกฤษน่ะ
001 โอเคงั้น part แรกเราคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับทุกคนจ้าเน่